สวัสดีค่ะ วิดีโอสอนร้อยลูกปัดนะคะ เดี๋ยววิดีโอนี้จะมาสอนทำเป็นรูปกล้วยแบบนี้นะคะ เป็นคอมเมนต์ที่มาจากทางบ้านนะคะ ขอเข้ามาบอกว่าอยากให้สอนทำพวงกุญแจที่เป็นรูปกล้วยนะคะ ก็มีลายนี้อยู่นะคะ เดี๋ยวจะมาสอนวิธีทำนะคะ ลูกปัดเราจะใช้ขนาดสี่มิลค่ะ ขาวเหลืองน้ำตาลนะคะ แล้วก็อะไหล่พวงกุญแจนะคะ เอ็นใช้เบอร์สามสิบนะคะ ให้เราตัดเอ็นมาเส้นหนึ่ง เริ่มต้นค่ะ เราจะร้อยลงไปสามเม็ดนะคะ ใส่สามเม็ดแล้วก็สวนกันลงมาค่ะ มันจะออกมาเป็นสามเรียงกันแบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็ใส่สามเม็ดเหมือนกัน ใส่ทางซ้ายนะคะ ใส่สีน้ำตาลหนึ่ง เหลืองหนึ่ง แล้วก็น้ำตาลนะคะ สีน้ำตาลถ้าเราไม่มีเราใช้สีดำแทนก็ได้นะ เราสวนเม็ดบนสุดลงมาค่ะ ให้มันเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นใช้เส้นทางขวาร้อยสอดเอ็นข้ามไปขวามือหนึ่งเม็ดนะคะ แล้วก็ใส่ซ้ายสอง เหลืองน้ำตาล แล้วก็สวนลงมาค่ะ ตรงนี้ขวาร้อยข้ามไปสองเม็ดนะคะ มันก็จะอยู่ในเอ็นสามเม็ดแบบนี้นะคะ ให้เราใส่ทางซ้ายลงมาสองค่ะ เมื่อสวนลงมาตรงนี้จะเป็นวงกลมห้านะคะ แบบนี้นะ ต่อไปใส่เม็ดทางซ้ายสี่เม็ดค่ะ ตรงนี้คือขวาเรายังไม่สอดเอ็นนะ ใส่ทางซ้ายลงมาสี่ ให้เป็นวงกลมห้า แล้วทางขวาค่อยร้อยสอดเอ็นไป หนึ่งเม็ดนะคะ จากนั้นก็ใส่สองเม็ดทางซ้ายสวนลงมา ให้เกิดเป็นสี่เม็ดนะคะด้านล่าง ต่อไปขวาก็ร้อยสอดเอ็นไปหนึ่งเม็ดนะคะ แล้วก็ใส่สองสวนลงมาค่ะ ขวาค่ะร้อยสอดเอ็นข้ามไปสองเม็ดนะคะ จากนั้นก็ใส่สองเม็ดทางซ้าย แล้วก็มัดเลยค่ะ เราจะมัดซะหน่อยให้ลายสวยๆนะคะ จากนั้นหยิบเอ็นหนึ่งเส้นร้อยไปทางซ้ายหนึ่งเม็ด มันก็จะออกมาเป็นสี่ สี่ แล้วก็วงกลมห้า สองวงนะคะ ลองดูว่าของเราตรงวิดีโอไหมนะคะ ต่อไปเราจะขึ้นแถวใหม่ เราก็ใส่ทางซ้ายสามเม็ด สวนลงมาค่ะ มันก็จะเป็นสี่นะคะ ด้านล่าง ทางขวาร้อยข้ามหนึ่งเม็ดค่ะ แล้วก็ใส่สองทางซ้ายลงมา มันก็จะเป็นสี่เหมือนกันนะคะ แล้วขวาก็ร้อยข้ามไปหนึ่งเม็ดเหมือนเดิมนะคะ สรุปง่ายๆคือแถวนี้เราจะทำสี่ทั้งหมดเลยนะคะ ใส่สองสวนลงมาขวาร้อยหนึ่งเม็ดค่ะ ซ้ายก็ใส่สองลงมาเหมือนเดิมให้เป็นสี่นะคะ แล้วขวาก็ร้อยข้ามไปหนึ่งเม็ดค่ะ แล้วก็ใส่สองลงมา ถึงตรงนี้ขวาจะร้อยข้ามสองเม็ดนะคะ เราร้อยวนวงกลมมาเจอกันแล้วนะคะ แล้วก็ใส่หนึ่งเม็ดลงมาค่ะ ก็จะออกมาเป็นสี่ สี่ไปรอบๆเลยนะคะ แถวนี้ ไม่งงเนาะ แถวนี้เป็นสี่หมดเลยนะคะ ต่อไปขึ้นแถวใหม่ค่ะ ซ้ายใส่สามสวนลงมา ก็จะเป็นสี่เหมือนเดิมนะคะ ขวาร้อยข้ามหนึ่งเม็ด ซ้ายใส่สองเม็ดสวนลงมา ขวาก็ร้อยหนึ่งเหมือนเดิม สรุปว่าแถวนี้เราจะทำเป็นสี่ไปทั้งแถวเลยนะคะ ก็คือซ้ายใส่สองทุกครั้งสวนลงมา ขวาร้อยข้ามหนึ่งเม็ด ทำวนไปเรื่อยๆค่ะ ตรงนี้ขวาร้อยข้ามสองเม็ดนะคะ แล้วก็ใส่หนึ่งเม็ดลงมาให้เป็นสี่นะคะ แถวที่สอง สี่ แถวที่สอง เราร้อยขึ้นมาแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะขึ้นแถวใหม่ค่ะ แถวใหม่ก็ทำเหมือนเดิม เริ่มต้นแถวใหม่เราใส่สามก่อนนะคะ สวนลงมาให้เป็นสี่ ขวาร้อยไปหนึ่งเม็ดค่ะ แล้วก็ใส่สองลงมาให้เป็นสี่นะคะ ทุกครั้งที่สวนลงมา เราจะต้องร้อยสอดเอ็นหนึ่งเม็ดนะคะ เส้นทางขวา เราจะทำวนไปรอบๆเลยค่ะ เป็นสี่หมดเลยค่ะแถวนี้ ตรงนี้เราจะร้อยสอดเอ็นสองเม็ด เพราะว่าวงกลมมาบรรจบกันตรงนี้นะคะ แล้วก็จบที่หนึ่งเม็ด เพราะว่าเราต้องการสี่นะคะ เราจะมัดซะหน่อยนะ มัดเสร็จแล้วอีกเส้นหนึ่งร้อยไปทางซ้ายหนึ่งเม็ดค่ะ ดึงปมที่มัดแอบเข้าไปด้านใน เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นสี่หมดเลยนะคะ แบบนี้นะคะ ถ้าเรานับจากวงกลมห้าขึ้นไปเนี่ย มันจะได้สี่เม็ดนะคะ สี่เม็ดสี่แถวนะ ลองดูว่าของเราตรงกับวิดีโอไหมนะคะ ต่อไปเราจะใช้เม็ดสีขาวขนาดสี่มิลค่ะ ทำส่วนสีขาวด้านบนตรงนี้นะคะ วิธีทำก็ง่ายมากเลย ใส่สามทางซ้ายสวนลงมา ก็คือจะทำสี่เหมือนกันนะคะ เหมือนกับทำสีเหลืองเมื่อกี้เลยนะคะ สวนลงมาแล้วขวาก็ร้อยสอดเอ็นหนึ่งเม็ด ซ้ายก็ใส่สองเม็ดสวนลงมา ขวาก็ร้อยข้ามไปหนึ่ง แล้วก็ใส่สอง เราจะทำวนไปแบบนี้เลยค่ะ จนรอบวงนะคะ ถึงตรงนี้ขวาเราจะร้อยข้ามสองเม็ดนะคะ เพราะว่าร้อยวนมาเป็นวงกลมแล้วนะคะ แล้วเราก็จะจบ ที่หนึ่งเม็ดนะคะ ขึ้นแถวใหม่ทำสี่เหมือนเดิมนะคะ ทำวนไปเรื่อยๆจนรอบวงกลมเลยค่ะ เราก็จะจบที่หนึ่งเม็ดลงมานะคะ ขึ้นแถวใหม่ก็ทำเหมือนเดิม เราจะใส่สามก่อน ถัดไปก็จะเป็นสองนะคะ ใส่สองสวนลงมาทุกครั้ง ขวาจะต้องร้อยสอดเอ็นหนึ่งนะคะ และจบที่หนึ่งค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปใช้เส้นทางซ้ายค่ะ ร้อยสอดเอ็น ข้ามไปเม็ดทางซ้ายหนึ่งเม็ดนะคะ แล้วก็ใส่เม็ดทางซ้ายนะคะ สามเม็ด ส่วนเม็ดที่สามลงมาให้เป็นวงกลมห้า เส้นทางขวา ร้อยสอดเอ็นข้ามไปสองเม็ดค่ะ แล้วก็ใส่ทางซ้ายสองเม็ดสวนลงมานะคะ เส้นทางขวาร้อยข้ามหนึ่งเม็ดค่ะ แล้วก็ใส่ทางซ้ายสามเม็ดสวนลงมานะคะ ขวาร้อยข้ามสองนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นวงกลมห้า สามวงนะคะ ต่อไปใส่ข้างละหนึ่งเม็ด สวนเม็ดทางซ้าย แล้วก็ใช้เส้นทางซ้ายนะคะ ร้อยสอดเอ็นไปเม็ดทางซ้ายค่ะ มันก็จะอยู่ในเอ็นสองเม็ดแบบนี้นะคะ ให้เราใส่ทางซ้ายสองเม็ดแล้วก็มัดเลยค่ะ เราจะใช้วิธีมัดสลับไปเรื่อยๆ เพื่อให้ลายมันตึงๆสวยๆนะคะ จากนั้นก็ร้อย ซิกแซกไปมานะคะ ร้อยเก็บเอ็นค่ะ ทั้งสองเส้นเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ น้ำตาลเหลืองขาว ต่อไปเราจะทำส่วนของกลีบด้านล่างสามชิ้น สามกลีบด้านล่างตรงนี้นะคะ เราก็ตัดเอ็นเส้นใหม่มาค่ะ แล้วก็ร้อยไปที่เม็ดสีเหลือง เลือกมาหนึ่งเม็ดที่มันติดกับสีขาวนะคะ เม็ดไหนก็ได้นะคะ ก็คือหันด้านสีขาวเข้าหาลำตัวเรา นะ แบบนี้นะ แล้วก็ใส่ขวาหนึ่งเม็ดซ้ายสองเม็ดค่ะ ส่วนเม็ดทางซ้ายลงมา มันก็จะเกิดเป็นสี่นะคะ ทำอีกครั้งค่ะ ขวาหนึ่งซ้ายสอง สวนลงมา และก็ทำอีกครั้งนะคะ มันก็จะออกมาเป็นสี่เม็ดนะคะ ถ้าเรานับเม็ดกลาง ต่อไปทางซ้ายใส่สี่เม็ดสีเหลืองแล้วก็มัดเลยค่ะ ข้างล่างก็จะเป็นวงกลมห้านะคะ เส้นทางซ้ายหยิบมาร้อยสอดเอ็นข้ามไปค่ะ เม็ดทางซ้าย แล้วก็เส้นทางขวา ร้อยสอดเอ็นข้ามเม็ดทางขวาไปหนึ่งเม็ดค่ะ แบบนี้นะคะ ใส่ทางซ้ายลงมาสอง ส่วนเม็ดที่สองค่ะ ข้างล่างก็จะเป็นสี่นะคะ เส้นทางขวา สอดเอ็นข้ามไปหนึ่งเม็ดค่ะ แล้วก็ใส่ทางซ้ายสองเม็ดสวนลงมานะคะ ขวาร้อยข้ามไปหนึ่งเม็ดก่อนนะคะ แบบนี้นะคะ เช็คดูว่าของเราตรงไหมนะคะ ต่อไปทางขวาร้อยข้ามอีกหนึ่งเม็ดค่ะ มันจะอยู่ด้านล่างนะคะ แล้วก็ใส่แค่หนึ่งเม็ดสวนลงมา เส้นทางซ้ายใส่สองเม็ดสวนลงมาให้เป็นสาม เส้นทางขวาร้อยสอดเอ็นข้ามไปหนึ่งเม็ดค่ะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ใส่ข้างละหนึ่งเม็ดนะคะ เราจะมัดซะหน่อยนะ หยิบเอ็นมาหนึ่งเส้นร้อยไปทางซ้ายหนึ่งเม็ดค่ะ ดึงปมที่เรามัดแอบเข้าไปสักนิดหนึ่งให้มันดูสวยๆนะคะ ไม่ให้เห็นปมนะคะ ต่อไปขวาหนึ่งซ้ายสองสวนลงมาให้เป็นสี่นะคะ ทำอีกครั้งหนึ่งค่ะ เมื่อนับเม็ดกลางจะได้สี่เม็ดนะคะ ต่อไปใส่ทางซ้ายสี่เม็ดแล้วก็มัดเลยค่ะ ก็คือตรงนี้จะเป็นวงกลมห้านะคะ ด้านล่าง ทำเหมือนเดิมเลยจำได้นะคะ ขวาร้อยไปหนึ่งเม็ด ซ้ายก็ร้อยไปหนึ่งเม็ดค่ะ ก็คือเราจะย้ายเอ็นให้มาอยู่ในสองเม็ดนี้นะคะ ใส่ทางซ้ายสองสวนลงมา เส้นทางขวาร้อยข้ามไปหนึ่งเม็ดค่ะ แล้วก็ใส่ทางซ้ายสองสวนลงมาให้เป็นสี่นะคะ เส้นทางขวาร้อยข้ามสองเม็ดนะคะ ตรงนี้ จากนั้นก็ใส่แค่หนึ่งเม็ดนะคะ สวนลงมา กลีบที่สองเสร็จแล้วนะคะ จะออกมาแบบนี้นะ ต่อไปใส่ทางซ้ายสองเม็ดลงมาให้เป็นสาม เส้นทางขวาร้อยข้ามเม็ดด้านล่างไปนะคะ แล้วก็ใส่ข้างละหนึ่งเม็ดนะคะ ตรงนี้ เราจะใช้วิธีมัดนะคะ เพื่อให้ลายมันดูสวยๆนิดนึงนะคะ หยิบเอ็นมาหนึ่งเส้นร้อยไปทางซ้ายหนึ่งเม็ดค่ะ เราจะขึ้นเป็นสี่ สี่ สามครั้งเหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้นับเม็ดกลางจะได้สี่เม็ดนะคะ ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ซ้ายใส่สี่แล้วก็มัดให้เป็นวงกลมห้านะคะ จะสังเกตเห็นว่าทั้งสามกลีบเราทำเหมือนกันหมดเลยนะคะ วิธีทำทำสี่ลงมาขวาก็ร้อยสอดเอ็นหนึ่งค่ะ ซ้ายใส่สองสวนลงมา ขวาร้อยข้ามไปสองค่ะ แล้วเราก็ใส่แค่หนึ่งเม็ดเพื่อให้เกิดเป็นสี่นะคะ ถึงตรงนี้ซ้ายใส่แค่หนึ่งเม็ดค่ะ ขวาค่ะร้อยข้ามสอดเอ็นไปที่เม็ดฝั่งขวานะคะ ตรงกระพริบสีแดงนะคะ จากนั้นก็มัดเลยค่ะ เราจะมัดเพื่อให้ลายมันดูแน่นๆสวยๆนะคะ อันนี้คือเสร็จแล้วนะคะ เราไม่ใส่เม็ดแล้วนะคะ ที่เหลือเอ็นทั้งสองเส้นเราก็ร้อยซิกแซกไปมา ร้อยเก็บเอ็นให้เรียบร้อยแล้วก็ตัดทิ้งไปค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะคะ เราก็ใส่พวงกุญแจลงไปนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือสอนตามคำขอจากทางบ้านมานะคะ ใครสนใจงานลูกปัดและอยากให้สอนทำอะไรลองทักเข้ามานะคะ ก็คือถ้าเผื่อมีไลน์ก็จะลงสอนให้นะคะ อาจจะมีลงคลิปช้าไปบ้าง ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะคะ อันนี้เราใช้สี่มิลทำก็จะขนาดประมาณนี้ค่ะ ถ้าอยากได้เล็กกว่านี้เราก็ใช้เม็ดเล็กลงนะคะ ถ้าอยากได้ใหญ่กว่าก็ใช้เม็ดใหญ่ขึ้นนะคะ วิดีโอจบแล้วนะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ